วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ผมไปเชงเม้งกับครอบครัวครับ
สี่สิบ คนด้วยกันครับ สี่สิบ คน อย่างที่ทุกคนรู้นะ
บ้านผมเป็นกงสี
ครอบครัวคน
อากงโล้สำเภามาจากสัวเถา
มีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง
ซึ่งแน่นอนครับตื่นตีห้า
และมีรถทัวร์มารับแนะนำ
รถทัวร์ระดับห้าดาว
ต้องสุภราชทัวร์ทรานสปอร์ตเท่านั้น
และนี่แหละครับเราครอบครัวของผม
สไตล์ทัวร์จีน
ใส่เสื้อเหมือนเหมือนๆกันแบบนัดหมาย
ไม่ว่าจะเป็นอากงอาม่าแปะอาอึมอาเจกอาซิมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม
พี่คนขับบอกไม่ไหวคนเยอะเกิน
และแน่นอนครับครอบครัวคนจีนต้องมีอาเจกคนหนึ่ง
ที่ชอบดูแลทุกคน
นี่ครับข้าวเหนียวหมูหวานห่อใบเตยครับซึ่งแน่นอนขาไม่ติดเพราะนั่งตรงทางหนีไฟนะครับผมวันนี้เรานั่งไปสี่ชั่วโมงนะครับไปลพบุรีครับลงรถมาแน่นอน
คนเยอะแบบ
ต้องช่วยกันขนของ
อาหารหรือว่าของเผาต่างๆ
และช่วยกันยกอาหาร
ไปเสิร์ฟที่ฮวงซุย
บ้านผมเป็นบ้านใหญ่นะครับผม
ใหญ่ในที่นี้หมายถึงคนเยอะเลยมีที่ที่หนึ่ง
ให้เราทุกคน
มาอยู่ด้วยกันในอนาคตครับผม
ซึ่งกว่าจะเดินไปแต่ละหลุมเนี่ยนานมาก
แล้ววันนี้ร้อนมาก
สี่สิบ คนยังเพิ่มมา
ก็คือตระกูลของผมครับ
ตอนนี้นับไม่ถูกแล้วผม
ไม่รู้เรียกใครต่อใครแล้ว
หลังจากที่เดินไหว้
ท่าฮวงซุยครับ
ก็ถึงเวลาถ่ายรูปรวม
กับครอบครัวของผม
แต่กว่าจะจัดเฟรมได้นั้นนานมากๆ
ซึ่งตอนไปโปรยดอกไม้หรือกระดาษสีสี
ก็อาจจะต้องแย่งกันนิดนึง
เพราะมันไม่พอสำหรับคนทุกคนในการทำ
ครอบครัวคนจีนจะเข้าใจครับ ทุกคนจะได้รับหน้าที่
ดูแลอากงครับ
ซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวทั้งหมด
ไหว้ฮวงซุย
บอกลา
ด้วยการเชิญ
พระสงฆ์มาสวดแล้ว สุดท้ายก็รับประทานอาหาร
เป็นอาหารที่ไหว้บรรพบุรุษแล้ว
ซึ่งเป็นอาหารป่า
เพราะกินใต้ต้นไม้
ใบไม้ก็ตกใส่จานเต็มไปหมดเลยครับ
มดก็เยอะแต่รักกันนะครับผม